สวัสดีครับกับ <coughs> Gpu Mining Thailand แต่วันนี้จะมาใน เอ่อ <coughs> รันด้วย ซี พี ยู กันบ้างนะครับ จะเป็นเหรียญ เอ่อ Zcoin นะครับ ตัวย่อของมันก็คือ เอ็กซ์ แซด ซี ซึ่ง จะรันได้จาก supernova dot cc นะครับ ส่วนกระเป๋านั้น ผมจะแนะนำไปด้วยเลยแล้วกัน เดี๋ยว อันนี้ก็ให้มารันไปก่อน เดี๋ยวตอนผม ถึงขั้นตอน ติดตั้งโปรแกรมกับเซตค่า ชุดคำสั่ง เดี๋ยวผมจะปิดแล้วผมจะทำให้ดูใหม่ โอเคครับ ความรู้เบื้องต้นก็ได้มาจากน้องเกรียงไกร ในกลุ่มเช่นกัน เขาเป็นคนเสาะหาเหรียญใหม่ๆ แล้วเอามาแนะนำ ส่วนเรื่องรีวิวเดี๋ยวผมจะช่วยรีวิวไป นี่ครับก่อนอื่น ก่อนอื่นเราต้อง ก่อนอื่นเราก็ไปที่แบบลิ้นพันกัน ไปที่กระเป๋า อันนี้ก็ทำไปด้วยคุยไปด้วย แล้วก็ไปที่กระเป๋า NovaExchang ตรงนี้ผมจะ วางลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปก็แล้วกัน ส่วนวิธีการสมัคร ส่วนวิธีการสมัครนั้น ก็กดมาที่ Register นี่เรากรอกชื่อนามสกุล กำหนด username แล้วก็ใส่อีเมล แล้วก็ใส่อีเมลอีกครั้ง password เอาให้ยากๆหน่อยนะครับ ยากๆ ยากๆ แต่ยากไม่ใช่ว่ายากจนตัวเองจำไม่ได้ แล้วก็ password อีกครั้ง พินเป็นการ ใส่ ใส่ไว้เพื่อ เวลาเราเอ่อเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูล ต่างๆ ใน เว็บไซต์ในเว็บนี้ ในกระเป๋าเรา ก็พินอีกครั้งแล้วก็ จะเป็นครั้งที่ก็คือประเทศ แล้วก็ใส่ เบอร์โทร แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ ตรวจแคปชั่นก่อนแล้วก็กด Register เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ไปยืนยันอีเมล เมื่อยืนยันอีเมลเสร็จเรียบร้อย เราก็ sign in เข้าไปเลย รูปแบบการใช้งาน เมื่อเราเข้ามาแล้วจะเป็นหน้านี้ เราก็มาดูที่ Wallet จะมีให้เลือกว่าอันนี้ทั้งหมด อันนี้จะเป็นการฝาก อันนี้จะเป็นการถอน อ้าว หายไปไหน เราจะใช้แค่สอง สองอย่างนะครับ ฝากกับถอน อันดับแรกเราก็ คลิกไปที่ ถอน ก็เซิร์ชตัวนี้ก็จะเป็น X ไปเป็น X Z C ก็คลิกปุ๊บเขาก็จะมาหน้านี้ อันเนี้ย จะเป็นหน้ารวม อันนี้จะเป็น ประวัตินะครับ การฝากเข้าของผม ก็ยัง ติดติดขัดขัดอยู่ มันก็ดันมาหน้านี้ เดี๋ยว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  นี่จะเป็นไอ้ หน้าการเทรดอยู่นะครับ คลิกเข้ามาที่บาเลน บาลานซ์เลย เราก็คลิกมาที่ เอ็กซ์ แซด ซี เสร็จเรียบร้อย ก็เอาตาม เขาเริ่มใหม่นะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาเสร็จแล้ว ให้เราเข้ามาที่ wallet แล้วก็คลิกที่ balance เสร็จเรียบร้อย แล้วก็คลิกตรงนี้ คลิกหาสกุลเงิน ที่เราต้องการ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ ก็จะมี ฝาก ถอน เราก็คลิกไปที่ฝากปุ๊บ กรณีเริ่มต้นน่ะจะยังไม่มีนะครับไป จะยังไม่มี ที่อยู่กระเป๋าเราขึ้นมาเขาจะมีให้ให้ create ขึ้นมาใหม่แล้วกด create ปุ๊บแล้วก็จะมีกระเป๋านี้ขึ้นมา อันนี้ก็คือ สร้างกระเป๋าใหม่กำหนดกระเป๋าใหม่ อันนี้ก็จะเป็น copy เมื่อกด copy ปุ๊บเขาจะ copy ไปให้หรือจะเป็น คัดลอกแล้วปิด เสร็จเรียบร้อยตรงนี้ผมแนะนำให้ทำ เอกสารไว้นะครับจะได้ไม่ต้องเข้าเว็บบ่อยๆ ก็ของผมก็ทำไว้แล้วครับตรงนี้ ก็ใส่ไปคีย์ เท่ากับ เอ็กซ์ ซี โอเค ก็ปิด บันทึก เมื่อเราได้กระเป๋าแล้วทีนี้เราก็จะไปที่ พูเพื่อหาเหรียญ สำหรับใครที่เคย สำหรับใครที่เคย ขุดกับพูนี้อย่างเช่น อี เอ็กซ์ พี บ้าง เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ บ้าง อี ที ซี บ้าง อี ที ซี บ้างก็สามารถใช้ ชื่อเดิมล็อกอินเข้าเลยเข้าได้เลยนะครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เข้าไปที่ My Account ก่อนแล้วเข้าไปที่ Edit อ่ะเดี๋ยวผม นะถอน <laughs> จ่ายไปอีกแล้วครับหนึ่ง ผมขอปิดนี่ก่อนแล้วกันเพราะว่ามันช้า โอ้ ปิดนี่ก่อนปิดนี่ก่อนปิดนี่ก่อนแล้วกัน กระเป๋าตรงนี้เราก็ยังไม่ได้ใช้ก็ปิดไป Facebook ผมขอปิดก่อนแล้วกัน แม้กระทั่งอันนี้ผมก็ขอปิดก่อนแล้วกัน แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ ช้า จริงๆ ขอโทษนะครับขออภัยนะครับเน็ต มันเป็นยังไงไม่รู้เครื่องนี้ เข้าเว็บอื่นเร็ว นะครับ แต่ว่าเข้าซูเปอร์โนวาค่อนข้างจะช้าหน่อย อันนี้เป็นดัน สาม Gpu นะครับ กับ NiceHash เป็น อี ที เอช Dagger Hashimoto ก็มีขึ้นบ้างลงบ้าง อ่าป่านนี้ยังไม่มาเลย แล้วคนเข้าไป ขุดภูนี้เยอะมาก โอ้โห ช้ามาก เจ๊ทำให้ดูไหมเนี่ย โอเคครับ ดังนั้นเดี๋ยวรอตัดไปคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็เอาแค่กระเป๋าเอ่อ NovaExchang ก่อน แล้วผมจะทำคลิป การเซตค่าการขุดมาอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน เพราะว่า ทางเน็ตผม จะไม่รอดแล้ว โอเคครับ สวัสดีครับ